แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะมาแชร์วิธีนวดแป้งด้วยเครื่องทำขนมปังนะคะ เราจะนวดจนขึ้นฟิล์มเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วิธีทำง่ายมากๆค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะรบกวนกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ของการนวดแป้งให้ขึ้นฟิล์มจากเครื่องทำขนมปังเนี่ย เปิ้ลแค่ใส่ยีสต์หลังสุดค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงไปในเครื่องยกเว้นยีสต์และเนยค่ะ แต่ถ้าสูตรไหนมีน้ำมันใส่น้ำมันไปพร้อมกันเลยได้เลยค่ะ แล้วใส่ยีสต์หลังสุดนะคะ นวดไปก่อน เพราะเครื่องทำขนมปังเนี่ยเขาจะร้อนไวนะคะ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยอยู่ข้างล่างนะคะนะเปิ้ลแค่นวดทุกอย่างให้เข้ากัน นวดให้แป้งเนียนดีอะไรดีแล้วค่อยใส่ยีสต์ทีหลังเท่านั้นเองค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะนวดด้วยเครื่องทำขนมปังนะคะ อันดับแรกเปิ้ลจะใส่ของเหลวลงไปในเครื่องก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้นมผงจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เปิ้ลใส่นมผงลงไปในแป้งทำขนมปังนะคะ คนให้กระจายตัวดีก่อนค่ะ ค่อยใส่ลงไปในเครื่อง นะคะ นมผงจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนเวลาโดนของเหลวนะคะ ใส่ลงไปเลย จะเห็นว่าเปิ้ลยังไม่ได้ใส่ยีสต์นะ อันนี้เครื่องทำขนมปังเปิ้ลเป็นรุ่นเก่านะคะ เวลานวดเนี่ย เขาจะทำความร้อนไปในตัว เพราะว่าเปิ้ลไม่มีโปรแกรมนวดแป้งนะคะเขามีโปรแกรมนวดแล้วพัก เพราะฉะนั้นเวลานวดเนี่ยเขาจะร้อน เปิ้ลจะใส่ยีสต์ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาเซตโปรแกรมกันเลย นะคะ โปรแกรมของเปิ้ล ขอเลื่อนเครื่องนะคะให้ดูอ่ะ เขาไม่มีโปรแกรมนวดธรรมดาเขามีโปรแกรมนวดแล้วพักนะคะ เปิ้ลเลือกเป็น เบอร์8นะของเปิ้ลจะเป็น1ชั่วโมง30นาที นะคะเนี่ย เห็นไหมมันเงาเงาไหมอ่ะ มันเงาเงาอ่ะเขาจะเป็น1ชั่วโมง30นาที แต่เปิ้ลจะนวดไปแค่10นาทีแล้วกดหยุดนะคะ แล้วกดหยุด จะเห็นนะคะว่าเวลาเมื่อกี้เหลืออยู่อีก1ชั่วโมง20นาทีก็คือยังนวดไม่ครบโปรแกรมเปิ้ลกดหยุดเลยนะคะเพราะว่าอันนี้นวดไปแล้ว10นาทีนะคะจากนั้นเปิ้ลจะใส่เนยค่ะ เนยเย็นนะคะ จากนั้นนะคะหลังจากใส่เนยเปิ้ลใส่ยีสต์ค่ะ 1ช้อนชาทำไมเปิ้ลใส่ยีสต์ทีหลังพร้อมเนย เพราะว่าเครื่องทำขนมปังของเปิ้ล เครื่องอื่นเปิ้ลไม่ทราบนะเครื่องทำขนมปังของเปิ้ลเนี่ยเขาร้อนเบาๆตั้งแต่ตอนนวดแป้งเลยเพื่อชะลอให้ยีสต์ทำงานช้าที่สุดนะคะเปิ้ลใส่ทีหลังนะคะจากนั้นเปิ้ลจะนวดอีก20นาทีนะคะนะโปรแกรมพักแป้งของเปิ้ลเนี่ยนวดและพักแป้งมันอยู่1ชั่วโมง30นาที เครื่องจะนวดแค่20นาทีแล้วเข้าพักแป้งนะคะเพราะฉะนั้นเปิ้ลจะนวดแค่20นาทีแล้วกดหยุดแล้วพักแป้งนอกเครื่องค่ะ เครื่องยังไม่ครบโปรแกรมนะคะแต่เปิ้ลกดหยุดนะคะเพราะว่าถ้าจะนวดจนครบเนี่ยเขาจะเข้าไปสู่โหมดพักแป้งแล้วมันจะร้อนเดี๋ยวเราจะมาดูฟิล์ม มันทาน้ำมันนะจะได้โดจะได้ไม่ติด ดึงมาหน่อยมาดู ดึงไหมค่อยๆดึงนะไม่ใช่ดึงพรวดเดียวนะถ้าดึงพรวดเดียวยังไงมันก็ขาดอยู่แล้วฟิล์มอะ <laughs> นะค่อยๆขยายโดค่อยๆขยายค่อยๆนี่ค่อยๆ นะ ฟิล์มไหมนี่คือเนี่ยนวดเครื่องทำขนมปังให้ดูอ่ะ นะคะฟิล์ม นะดึงดีๆดึงเบาๆค่อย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 ๆ <laughs> บางคนดึงพรวดถามว่าทำไมขาด นะ เครื่องนวดทั้งทำขนมปังเปิ้ลนวดไปทั้งหมดก็30นาทีนะคะ10นาทีแรกคือยังไม่ใส่ยีสต์ยังไม่ใส่เนยเนาะนะจากนั้นนวดต่ออีกประมาณ20นาทีแต่ถ้ายังไม่ฟิล์มก็สัก25ก็ยังได้นะ อันนี้เครื่องเปิ้ลก็รุ่นเก่านะคะไม่มีโหมดนวดนะมีแต่โหมดนวดแบบพักแป้งก็ฟิล์มนะคะนี่นวดด้วยเครื่องทำขนมปัง ฟิล์มค่ะแน่นอน นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาออกมาพักแป้งด้านนอกนะคะ